นะครับ
ป้าแป๊ะบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยจำเป็นต้องกินไหมไม่จำเป็นครับเวลาคอลลาเจนเรากินเข้าไปร่างกายก็ต้องย่อยเป็นกรดอะมิโนมันถึงจะเอามาดูดซึมใช้ได้อยู่ดีไม่จำเป็นฮะคอลลาเจนกินไข่ไก่ก็
กินอะไรดี ครับ ก็เป็นกรดอะมิโนเหมือนกัน
กรด อะมิโนเหมือนกัน
คือคอลลาเจนพี่รู้จักจะบอกว่ามันก็คือกรดอะมิโนก็คือโปรตีนเนี่ยแหละครับก็คือหนังหมูนะครับอยู่ไข่ไก่ก็มี
ใช่ครับ
นะครับอะไรทุกอย่างหนังปลาก็มีครับมันมีอยู่ในหลายๆรูปแบบเลยนะครับ
หญ้าหวานมีผลต่อสะเก็ดเงินไหมส่วนใหญ่แล้วไม่มีนะครับผมอยากจะบอกว่าความหวานเนี่ยก็ว่าหญ้าหวานนี่ดีมากความหวานจากหล่อฮั่งกล้วย
นะครับ ครับ อ่า
ผมใช้ว่าดีทั้งนั้นดีทั้งนั้นเลยฮะดีกว่าน้ำตาลนะตรงๆนะครับคุณภัทราพรบอกวิตามินบีช่วยอะไรไหมโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรากินพวกอะไรที่เป็นน้ำตาลเข้าไปเยอะๆนะน้ำตาลที่เข้าไปเยอะๆเนี่ยร่างกายจะเปลี่ยนเป็นกลูโคสก่อนจากกลูโคสจะเปลี่ยนเป็นพลังงานตอนที่การเปลี่ยนจากกลูโคสเป็นพลังงานเนี่ยร่างกายต้องใช้วิตามินบีในการเปลี่ยนที่วิตามินบีโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ในธัญพืชกับตัวลำไส้เราที่แบคทีเรียตัวดีเป็นตัวสร้างมันขึ้นมา
อืม ครับ
ถ้าคุณกิน junk food แบคทีเรียตัวดีคุณไม่เหลือแล้วครับ
ก็ไม่มีอยู่แล้วกินหวาน
คุณกิน junk food กินหวานแล้วคุณไม่มีธัญพืชวิตามินบีคุณหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะสังเกตนะฮะคนกินของหวานเยอะๆมีเป็นโรคอะไรฮะ
หมด ไมเกรน
ปวดหัวไมเกรนมาเลยครับแล้วสิ่งที่ตามมาเบาหวานครับโรคต่างๆตามมาเลยเกิดจากน้ำตาลทั้งนั้นเลย
อืม อืม
นะครับ
นะครับ
วิตามินบีดีครับดีครับ
นะครับ
ช่วยระบบประสาทเกือบทั้งหมดเลยครับ
คุณธิดานะครับบอกว่าอยากถามว่าตอนนี้หายสนิทกันแล้วทำไมยังมีผิวยังแห้งอ๋อ
อันดับแรกนะครับผมแนะนำคุณธิดาจิบน้ำบ่อยๆ
อืม
ผิวหนังเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมี2ชั้น
ครับ
ชั้นหนังกำพร้ามันมี2มี3ชั้นชั้นหนังผิวแท้มีชั้นหนึ่ง
อืม
ระหว่างผิวหนังกำพร้าเราเนี่ยมันมีตัวเซรามาย
ครับ
ตัวเนี้ยถ้ามันแห้งหรือมันไม่มีเนี่ยหรือมีน้อยเนี่ยมันจะทำให้เกิดการสูญเสียน้ำออกมา
อืม
ทำให้ผิวแห้งและคันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการจิบน้ำบ่อยๆการทานผักผลไม้เข้าไปบ่อยๆ
อืม
ไม่เอาแป้งขาวแป้งขัดขาวขนมอะไรต่างๆเบรกให้หมดนะ
อืม อืม
พวกนั้นนะทำให้เสียไอตัวเซรามายชั้นเซรามายไปแต่ถ้ากินผักผลไม้กินผักผลไม้สดมันได้อะไรวิตามินซีครับสัตว์สองประเภทในโลกใบนี้
ครับ
ที่ไม่สามารถสังเคราะห์วิตามินซีในร่างกายได้
อืมอืมอืม
ก็คือพวกมีฟันหน้าพวกลอกกระหนูนะครับหรือลิงกับมนุษย์อีกประเภทหนึ่งพวกนี้ต้องเอาพวกผักสดผลไม้เข้ามาถึงได้ผมเลยถามว่าผักสดผลไม้ในอาหารทุกวันนี้เรามีไหมน้อยมากเลย
อ่ะ ครับ แทบจะไม่ได้กินเลย
แทบจะไม่มีเลยแล้วเรามาปลูกอาหารปลูกเนี่ยเราไม่ได้ปลูกแบบธรรมชาติเราปลูกแบบใช้สารเคมีเร่งเก็บมากว่าจะมาให้เรากินยากมาก
อืม อ่ะ ยาฆ่าแมลงอีก อืม
ถ้าคุณกินผักผลไม้คุณจิบน้ำคุณใช้น้ำมันมะพร้าวทาอยู่บ่อยๆคุณจะไม่ผิวไม่แห้งนะครับ
ครับ นะคุณอิสรพงศ์นะครับผมงดอาหารหลายอย่างนะฮะอาการดีขึ้นต้องแก้ตรงไหนอีกครับ
คือดีขึ้นเนี่ยมาถูกทางแล้วครับมาถูกทางที่พิษที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยมันต่างกันมันต้องใช้เวลาครับเพราะฉะนั้นการที่เราอาหารคลีนเราล้างพิษอยู่ตลอดเวลาเราอาหารดีใส่เข้าไปเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่าถูกทางแล้ว อืม ดีครับ อืม คือ
ถ้าอยากได้สูตรแบบเร่งรัดนะครับถ้าระบบแผลพี่รุธก็ทำตัวครีมออกมาคืออันนี้แล้วแต่คนถ้าคุณสามารถที่จะคุมอาหารได้อันนี้อยู่ที่คุณแต่ถ้าคุณต้องการที่จะเร่งนะครับหนึ่งพี่รุธทำทั้งภายนอกและภายในคือการกิน
ใช่ครับ
Ze-Oil เพื่อสร้างภูมินะครับระบบภูมิต้านทานระบบภายในของร่างกายทำให้สะเก็ดเงินคุณเร็วขึ้นภูมิต้านทานคุณดีขึ้นนะครับสองทำครีมออกมานะครับตัวยา40กว่าตัวทำออกมาเพื่อทานะครับ